พร้อมเก็บผักครับ
นะอันนี้อันนี้เวียดนามเอสนะใจใจไอผักแพรว ไม่เคยใส่ปุ๋ยค่ะใส่แต่ใจค่ะเวลาปลูกอันนี้ อันนี้
หยิบ
สะระแหน่ใบสะระแหน่ไม่หยิบอันนี้เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างไปหยิบอ่า
อัน อ่าใช่
ผักชีลาวกับ ผักสลัดมาทำ ปลาย่างปลาย่าง เอออุปกรณ์ของนายทั้งเก็บผักทั้งหมวกเลยใช่ไหม ไป
สวัสดีครับจัดผักชีลาวครับผม
ครับลูก โชว์ใส่หน้าตัวเองสิโชว์ใส่หน้าตัวเองสิผักชีลาวปลูกใจใจปลูกเอง
วันมาบอกผักชีลาว
ผักชีลาว
เฮ้
ผักชีลาว
ผักชีลาว ตัดผักสลัดครับ
ครับลูก ผักชี มามาก spinach spinach
นะ
มันก็สลัด
เสร็จแล้ว
ผักซี่ซึ่งผักซี่มันสูงมากๆโอ้ยสูงกว่าน้องใจแล้ว <laughs> ผักชีสูงกว่าใจใจแล้วลูก สูงมากเก็บดอก
ฉันเบื่อน้องใจ
ใช่
มึงที่ดูมึงที่ไม่จะปีดขนม
นี่คือความหวังที่รอคอยมานานแสนนานโหระพา อันนี้ได้เส้นเดียว เส้นเดียวครับ